ดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นพระธาตุก่องข้าวน้อยครับ อยู่จังหวัดยโสธร มางานบุญบั้งไฟพระนมไพรก็เลยมา เห็นของจริงเพื่อได้เห็นของจริงครับ ก็เคยเห็นแต่ในหนังมาดูข้างในนะครับว่าธาตุก่องข้าวน้อยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างใน <laughs> ของพระธาตุก่องข้าวน้อยว่าเป็นยังไง เขาไม่รู้คนเข้าคนออกข้างใน เดี๋ยวผมจะเดินดู ข้างในก็มีการขายสินค้าโอท็อปประมาณ
ครับปลอดภัยครับ
อ้าวก็มีคนบอกเดินทางปลอดภัย
กระเบื้องเป็นอย่างที่มัดทอดในห้อง
บอกว่าดอกไม้ธูปเทียน
อันนี้อันนึงให้เจ้าเว้านายกพงษ์แล้วไม่ให้ต้องเงินให้ข่อยแน่
ดอกไม้2 กำต่อ1คนธูป1ต่อ1คน
นี่ล่ะ แม่นหมด
ปูเต็มอยู่
ในห้องคือกัน
ผมไม่ได้ใส่ปูนขาว
เฮ้ย
ขอเชิญหยิบดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้2กำต่อ1 คน
จะว่าเพิ่นนั่นสิเฮ็ดศาลา
ต่อ 1คน ศูนย์บริการดอกไม้ธูปเทียนเทศบาล
หลังใหม่เพิ่นอยากปูกระเบื้องแกนิโตแบบนี้ ข่อยว่าเท่าข่อยเห็นอยู่ถาด
หินอ่อนนะครับ
มือบ่ถึงข่อยว่า
หินอ่อน
อันนี้
เอาอันขัดหินอ่อนให้ข่อยว่าข่อยเสนอ
มันจะไม่มีปัญหา
ก็ได้หินอ่อนเลย
ได้ปะ
บ่เอาดอกไม้ก็ได้เนาะ บ่เอาดอกไม้ก็ได้เนาะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่จิตศรัทธาครับ
เนาะ
ที่แรกผมว่าจะไปของมุ่น
เอาไว้นะ
ผมเลยอู้งาน
เดี๋ยว ผมจะดูประวัติพระธาตุก่องข้าวน้อยครับ ผมก็เคยเห็นแต่ในหนังดูว่าจะเขียนไว้ว่ายังไง ธาตุก่องข้าวน้อยบ้านตาดทองเป็นพระธาตุที่เกาะ ที่ถือปูนฐานชั้นล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รองรับฐาน ปัด ลูกแก้ว วอกไก่ถัดขึ้นไปเป็นเรือนธาตุ ที่ทำซุ้มทิศทางสี่ทิศ เหนือเหตุประดับด้วยปูนปั้นขึ้นไปจนถึงส่วน ยอดลักษณะ องค์นี้คล้ายกับพระธาตุศรีโคตบูรณ์ครับ แขวงคำม่วนสาธารณประธานลาวและพระธาตุอานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เพราะก็เป็นพระธาตุรูปทรงเดียวกันกับ พระธาตุอานนท์ที่จังหวัดยโสธรเพราะว่าสมัยก่อนปั้น พระธาตุ รูปทรงแบบนี้อยู่แล้วใน หนังผมก็เห็นแต่ การสร้างหนังก็ไม่รู้เทียบเคียง ของจริงหรือเปล่าว่าลูกหิวข้าว แล้วฆ่าแม่ แล้วก็ถูกประหารก่อนประหารก็ขอสร้างพระธาตุ ให้กับแม่อะไรประมาณนี้ อันนี้คือ พระธาตุครับ นี่ก็ เพิ่งเคยเห็นแต่เคยได้ยิน คลิป ของ พี่ ของผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งไม่ได้ถูกประหารนะครับ เหมือนเขา ฆ่าแม่แล้วสำนึกผิดแล้วเขาก็ขอบวชแล้วสร้างพระธาตุนี้ด้วยไปในตัวนะบวชจนวันตายประมาณนั้นครับ ประวัติพระธาตุตาดทองครับเดี๋ยวนะผมจะอ่านต่อจากครั้งที่แล้ว เป็นพระธาตุ มงคลสิ่งมีค่าเพื่อนำไปจุในไว้พระธาตุพนมแต่เมื่อเดินทางถึงบ้านตาดทองได้พบกับชาวบ้านสะเดาตำบล ตาดทองที่ไปช่วยบูรณะพระธาตุเดินทางกลับมา เพราะการบูรณะธาตุพนมได้เสร็จสิ้นแล้วผู้คนเหล่านั้นจึงพร้อมกันสร้างเจดีย์บรรจุของมีค่าที่นำมาชาวบ้านสะเดาจึงนำถาดทองที่ใช้ อัญเชิญของมีค่าบรรจุ ในพระธาตุพนมมารองรับ ของมีค่าที่ชาวอำเภอรัตนบุรี ที่จะนำไปบรรจุในฐานเจดีย์ที่กำลังสร้างจึงเรียกพระธาตุตาดทองหรือ ถาดทองครับ ลักษณะสถาปัตย์ พระธาตุถาดทองเป็นเจดีย์มณฑปยอด บัวสี่เหลี่ยมผังผืนสี่เหลี่ยมจัตุรัสสร้างด้วยอิฐถือปูนฐานรองรับด้านล่าง รองรับด้านขูดฐานบัวทองไม้ลูกแก้วอกไก่ ไม้ลูกแก้วอกไก่ก็เอียงเหมือนกันนะครับนี่ เราซ้ำเท่าเสวต นั้นประดับกระจกส่วนยอดเป็นบัว เนื้อสี่เหลี่ยม ชั้นยอดสามชั้นยอดแหลมโดยรอบ ที่สมัยทวารวดีและกลุ่มเจดีย์ รูปทรงบัวกลุ่มเจดีย์รูปทรงบัวก็น่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ เนี่ยหลังคา อุโบสถขันห้าทางพื้นถิ่นอีสานเอกลักษณ์ของพระธาตุตาดทองคือออกแบบ รูปเจดีย์ที่สวยงามเป็นพระธาตุแห่ อาจจะของนิทานเรื่องก่างข้าวน้อยอีกทั้งมีประวัติอ้างอิงเกี่ยวกับเหตุการณ์สร้างพระธาตุพนมกรมศิลปากรประกาศว่าพระธาตุตาดทอง ในปีพ.ศ. 2479 และประกาศ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ประวัติมีสาม <laughs> ที่มาถ้าตามหนังก็คือไอ้ทองหิวข้าวฆ่าแม่แล้วก็ก่อนโดนประหารก็ได้สร้างพระธาตุนี้เพื่อบรรจุ อัฐของแม่ครับ แล้วก็ถ้าฟังคนดูแลวัดข่าวก่อนที่ผมมาเขาบอกว่า ทองไม่ได้โดนประหารก็คือขอบวชจนวันตายแล้วก็ได้สร้างพระธาตุนี้ถ้าอ่านในศิลา ที่เขาเขียนไว้อะพระธาตุตาดทองก็คือตาดทองที่นำมาจาก การสร้างพระธาตุพนมแล้วเสร็จแล้ว คือรวบรวมชาวบ้านก็มาลงของมีค่าอยู่ใต้พระธาตุฐานองค์นี้ครับ ถ้าอ่านจากประวัติตรงนี้ก็คือสร้างขึ้นจากช่างผู้ที่เดินทางไปร่วม ก่อสร้างพระธาตุพนม เพราะฉะนั้น พระธาตุองค์นี้ก็เหมือนพระธาตุที่แขวงคำม่วนเหมือนพระธาตุอานนท์ผมว่าศิลปะก็มาจากทางลาวอ่ะตรงนี้ชัวร์ชัดๆครับทางลาวจะเห็นแบบนี้เยอะเลยครับ ศิลปะการสร้างสมัยเก่า อันนี้คือพระธาตุตาดทองครับ ที่ มีเรื่องเล่าขานสร้างหนังเป็นตำนาน เขาว่าประมาณนั้น อันนี้ผมจะเดินดูรอบๆของพระธาตุนะมันจะ ข้างนี้มีร่ม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แล้วผมจะออกด้านข้าง ก็เป็นคือตำนาน ถ้าเอาสิ่งสวยงาม ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คุณค่าทางจิตใจทางมรดกวัฒนธรรมมันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่ครับสำหรับพระธาตุ ก่องข้าวน้อย ก็ถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชาวยโสธรเนี่ยอันนี้ก็น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยเดียวกันนะครับตามกำลังของคนสร้างก็คือถ้าบอกว่าชาวบ้านที่ไปร่วม สร้างพระธาตุพนมมาคือกำลังศรัทธาของชาวบ้านในสมัยนั้นก็น่าจะ ภูมิความสามารถกำลังทรัพย์สินเงินทองน่าจะได้แค่นี้ครับ มันล้ำค่าตรงที่เป็นของโบราณประมาณนั้น ก็เหมือนตรงนี้จะเคยเป็นวัดมาก่อนครับ ก่อนจะโดนทิ้งร้างเพราะว่าเห็นเสาหินสีมานี่รู้เลยครับ อันนี้ผมให้ดูบริเวณรอบๆภายใน พระธาตุ คนก็มาไม่เยอะเท่าไหร่ ทางโน้นเป็นทางออก
เออให้มันเป็นแน่คืออย่างกี้นี่อย่าลืมจะมาเฮ็ดให้เลย
เจ้าโอ้ที่ไหนเดี๋ยวนี้เขามียุคสมเทียม
งบอยู่บ้านหัวหน้าต้นเล่าสิย้ายหนี
เขาบอกว่าทางออกนี้ที่เขาทำสอนมาก็คือ มันจะเป็นร้านค้าขายของครับ เป็นตลาดต้องชมของฝากของที่ระลึกจากที่นี่ เมื่อก่อนผมเคยมาผมเคยซื้อพิณจากจุดนี้ไป นานแล้วครับ แต่ไม่เคยดีดเลยเนี่ยพิณ เนี่ย เคยซื้อเนี่ยเคย จะดูนะมีกี่ร้าน ผมซื้อร้านนี้แหละ
มากกันแต่ตัวใส่ขวด อันนี้ก็หัวลงเนาะ ไอ้อ้วน หัวลงลง
นี่มีแคน เครื่องจักสานของดีคู่อีสาน ก็ทางออกทางออกทางออก เป็นขายของฝากของที่ระลึก ทางนี้ก็มีพระเครื่องครับ นี่ก็มีของกิน ลูกชิ้นร้านขายของ เป็นของฝากครับ ภายใน พระธาตุก่องข้าวน้อย นี่ก็ลานจอดรถ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มามากเท่าไหร่ครับ ผมก็ลืมถ่ายคลิปช็อตไว้ให้ดู วันนี้มา จริงๆแล้วมาพนมไพรครับ งานเขามีวันพรุ่งนี้ ผมก็เลยจะ วิ่งรอบ มาถ่ายรูปก่อน ตัดคลิป ก็ ธาตุก่องข้าวน้อยเขาว่าประมาณนั้น ลืมถ่ายตรงพระธาตุให้ ไว้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ